สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชมมะม่วงต้นนี้นะคะ ต้นมันจริงๆก็จะเป็นโชคอนันต์นะ นี่ค่ะ มันก็ดอกเยอะแต่ว่าลูกมันก็จะร่วงหมดเลยนะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นเดียวแต่มี มีสามสายพันธุ์นะคะ พี่น้อง ต้นนี้มีสามสายพันธุ์ อันนี้คือโชคอนันต์นะคะ กิ่งนี้ฝั่งนี้โชคอนันต์ โชคอนันต์นะคะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง มหาชนกนะคะ กิ่งนี้เป็นมหาชนก กิ่งนู้นโชคอนันต์ ลูกมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ในต้นเดียวกันนะคะพี่น้อง มหาชนกก็ออกพวงมา ก็ได้แค่นี้ เพราะมันร่วงหมดเนาะ ข้างบนนี่ซะลูกหนึ่ง ตรงนี้ซะลูกหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะรอดไหม ข้างบนนี่ก็เป็นโชคอนันต์ อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นโชคอนันต์ กิ่งตั้งๆแถวนั้นกับกิ่งไปทางโน้นเป็นโชคอนันต์นะคะ มากิ่งนี้เป็นมหาชนก แต่มากิ่งนี้เป็นน้ำดอกไม้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ กิ่งนี้เป็นน้ำดอกไม้ มะม่วงสวนกูรูเนี่ยต้นหนึ่งมีหลายสายพันธุ์นะคะพี่น้อง อันนี้น้ำดอกไม้ <laughs> อันนี้ก็โชคอนันต์ กิ่งนี้โชคอนันต์ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นโชคอนันต์นะคะ แต่ดอกมันร่วงหมดเนาะ มันชอบมีลูกตอนเข้าพรรษาอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีลูกให้เรากินบ่อย เยอะด้วย ดกด้วย แต่กิ่งนี้เป็นมะม่วงเบาใต้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเขียวใหญ่นะคะ <laughs> อันนี้ก็มีสามสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ เบาใต้ตอนแรกมันก็เยอะๆนะคะ แต่มันร่วงเนาะ แต่ละกิ่ง เพราะเราเอามาทาบกันแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เราจะทาบกิ่งเอานะคะ นี่ค่ะ ต้นจริงๆมันก็เป็นโชคอนันต์ พอเราทาบกิ่งมันมันก็มีหลายอย่าง กิ่งนี้เป็นมหาชนก อันนี้ก็สามสายพันธุ์เหมือนกัน แต่อันนี้เราไม่ได้ทาบ ก็จะเป็นโชคอนันต์หมดเลย มันกำลังจะมีช่อมีดอกให้เราเนาะ ไอ้นู่นเขียวเสวย เขียวเสวยนะคะ อันนี้ก็ โชคอนันต์กำลังจะช่อนะคะ แต่อันนี้เป็นเขียวใหญ่นะคะ เขียวใหญ่ค่ะ แต่ละกิ่ง <laughs> ต้นหนึ่งมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ต้นหนึ่งมีสามสาย